รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online รายการที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศกับทีมข่าวคุณภาพนะครับที่จะนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองศิลปวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของชาวบ้านนะครับที่เราจะนำเสนอข่าวสารต่างๆเพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ทำพิธีบวงสรวง
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่หมู่บ้านพฤกษา 20 ตำบลคูคต
องค์จำลอง
อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีทำพิธีบวงสรวง
ว่า ที่หมู่บ้าน
หลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลอง พร้อมทำพิธีสงฆ์โดยได้รับเกียรติจากดร.
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
เกียรติศักดิ์ ส่องแสง อดีตผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขต
ทำพิธี
5 พร้อมด้วยนางพิรมตลับทองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเขต 2 อำเภอลำลูกกา
จำลอง พิธีสงฆ์ โดยได้รับเกียรติจากดร. เกียรติศักดิ์
โดยมีร้อยตำรวจตรีคณาทิพย์คล้ายผาประธานชุมชนพฤกษา
อดีตผู้แทนราษฎรจังหวัด
20 และคณะกรรมการชุมชนพฤกษา 20 พร้อมด้วยพี่น้องชาวพฤกษา
พร้อมด้วยนางพิรมตลับ
20 ให้การต้อนรับ
ประธานองค์การ
ส่วนภายในงานได้ทำพิธีบวงสรวงหลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลอง หลังเสร็จพิธีบวงสรวงหลวงพ่อพุทธโสธรต่อจากนั้นเข้าสู่พิธีสงฆ์
โดยมี ร้อยตำรวจตรี
โดยดร. เกียรติศักดิ์ ส่องแสง อดีตผู้แทนราษฎร
คล้าย ประธานชุมชน
จังหวัดปทุมธานีเขต 5 ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์หลังจากนั้นประชาชนชุมชนพฤกษา 20 ก็ได้นำอาหารคาวหวานพร้อมทั้งสังฆทานถวายแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
ต้อนรับ ส่วนภายในงานได้ทำพิธี องค์
ส่วนภายในงานได้มีประชาชนมาออกโรงทานจำนวน 80 โรงทาน
บวงสรวง
เพื่อให้ประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้ทานฟรีตลอดทั้งงาน
พ่อ สู่พิธี
สำหรับวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนพฤกษา 20 ได้กราบไหว้หลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลองที่ได้ประดิษฐานที่แห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน
มาออกโรงทานจำนวน เพื่อให้ประชาชน งานในครั้งนี้ และทานฟรีตลอดงาน
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางหลักเป็นประจำทุกวันแบบนี้ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ